ใจเย็นก่อน กูมา
ไอ้วอด อยากตัวมันไว้
โอ๊ย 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 อย่าอย่า เฮ้ยจับตัวไว้ดิ โอ๊ย โอ้ย ผีหลอก จับตัวจะหมดไหม
ไอ้วอดจับมันไว้
จะฆ่ามัน
มึงฆ่ามัน
มึงจับเอาไว้ก่อน ไหวไม่ทันนะ
ไอ้ครู มึงทำแบบนี้ทำไม
ฟังครูก่อน
มึงฆ่าลูกกู มึงทำแบบนี้ทำไมมึงมีสัญญากับกู
กระหม่อมฉันไม่ได้ฆ่ากระหม่อมฉันมีความจริงจะบอกฟังกระหม่อมฉันก่อนเนี่ยค่ะฟังครูก่อน
มึงมีความจริงจะบอกกู มึงพูดมากูอยากจะรู้ ว่ามึงจะแก้ตัวยังไง
ไอเด็กที่พระองค์ท่านเล็งเห็นว่าเป็นลูกของพระองค์ นั่นมันไม่ใช่ลูกของพระองค์ท่าน แต่นี่มันคือลูกของผม กระหม่อมทำอย่างนั้นไม่ได้ที่จะต้องฆ่าลูกพระองค์ท่าน อย่าด่ากระหม่อมฉันเลย พระองค์ท่านสูงสักเกินไป ที่จะก้มกราบโค้งพระต่ำต้อยอย่างกระหม่อมฉัน แค่พระองค์ท่านเชื่อใจกระหม่อมฉันว่าไม่ได้ฆ่าลูกของพระองค์ท่าน ขอเดชะ การสูญเสียลูกของกระหม่อมฉัน มันเป็นบุญอย่างยิ่งนะ ที่ได้ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ลูกของพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันจะขอดูแลรักษาเอาไว้ แต่ว่าแต่ตอนนี้พระองค์ท่านยังไปหาพระองค์ไม่ได้
ท่านราชมานพ
เพราะเรื่องมันยังไม่ซา ต้องรอให้เรื่องราวมันผ่านซะก่อน สักยี่สิบปี เชื่อใจกระหม่อมฉันท่านไอ้ครู
ท่านราชทูต หาไม่ได้หรอกนะ พระพรครั้งนี้ สิทธิราชมานพ ไม่รู้ว่าจะตอบแทนท่าน ด้วยวิธีใด บุญคุณครั้งนี้ ชดใช้สักกี่ปีกี่ชาติ มันก็คงไม่มีวันหมดสิ้น แต่สิทธิ์ต้องขอขอบพระคุณ ที่ท่านราชครู ยังยึดมั่นในคำสัญญา ที่ให้ไว้กับศิษย์ แม้แต่ชีวิตของลูกท่าน ก็ยังสละ เพื่อข้าราชมานพได้ ศิษย์ขอบคุณครู ศิษย์ขอบคุณครูมากจริงๆ ไม่ต้องห้ามสิออกพี่ค่ะ เวลายี่สิบปี ข้าราชมานพ จะอดใจรอวันนั้น วันที่ข้าราชมานพ จะได้กอดลูกตัวเอง ท่านพี่สุคุณ ข้าฝากท่านดูแลลูกสาวข้าด้วย
รักษาพระวรกาย เชื่อใจสิผู้นี้ ยี่สิบปีเท่านั้นจะไม่นานเดียวดาย
ข้าฝากลูกข้าด้วยนะท่านราชครู สิขอ ขอบพระคุณ ผู้มีบุญคุณ เรือ จะกล่าว จะหา ใดเทียบเปรียบเข้า ที่ครู น้องแล้วนำบุญ จะไม่จาง ฝังใจ จนกว่า จะวายชีพวาง ทุกสิ่ง ที่ครู เป็นผู้สร้างทุกทุกอย่าง ที่ครูคุณ บุญคุณของครู สิทธิ์รู้ค่า สิทธิ์ขอ บูชาเทิดทูน ข้าฝากลูกข้าด้วยนะท่านราชครู
บอกราชมา นกสิทธิ์รัก ท่านอย่าคิดมากไปเลย ปัญหาทุกข้อ มีข้อเฉลย ทุกอย่างเราเคย เราคุณ
ติบแตก บอกแล้วครู กระแดกทั้งคืนเลย ไม่แตกได้ยังไง
มึงเอาศพเอาศพลูกกูไปไปทำพิธี
ลูกผู้หญิงใช่ไหม
ลูกผู้หญิงลูกผู้หญิง
ขอนะชอบ
อ่าอ่า
โอ้ผมขอแล้วนะ
เดินดีๆเดินดีๆเดินดีเดินดีเอาค่อยเดินค่อยเดินเดินดีเดินดี ค่อยเดินเออ
ขอแล้วนะ
เผาตัวเองไปกับศพเลย
ทุกสิ่งเราเคย เราพ้น มันเกิดแก่ เจ็บตาย คงไม่มีใคร ดูแคลน ที่เกล้ากระหม่อมเสียแทน นั่นเป็นบุญแสนไม่สูญที่เกล้านั้นเสียผู้รัก เพราะสิทธิ์คือหลัก นิกูล เชื่อใจเก้ากระหม่อม
ราชพร
ให้ที่ติดเมียท่านเถิด
ตลอดเวลาที่สิบปี ช่วยฝากลูกไว้ท่านดูแลด้วย และเราจะได้พบกัน
ไม่ต้องห่วงพี่
ขอบใจมากๆนะที่ราชพร
พี่
ชมการแสดงกันต่อไปครับ